เอ้า อีพ่อ พ่อ หวัดดีจ้า
จ้า หวัดดีครับ
หนูได้เป็นแล้วเด้อีพ่อ อีพ่อเลยเรียกหนูนั่นล่ะ หนูได้เป็นน่ะ หนูขอบคุณหลายหลายค่ะ
จ้า อีพ่อ ดีใจนำเด้อครับ
หนูดีใจนำอยู่ หนูสิฉลองเด้มื้อนี้
โอ้ มีการเลี้ยงฉลอง
แม่น เพราะว่าหนูดีใจ หนูได้เป็นแล้ว ได้สมความปรารถนาหนูแล้ว อีพ่อมื้อแลงไปเด้อจ้า หนูจัดโต๊ะจีนบักใหญ่เลย อันโอ้ย หนูก็บ่คิดว่าพี่น้องสิหลายปานนี้ จั่งใดคะแนนจั่งใดมาคือ อุ้ย เกือบหนูบ่ได้เด้อีพ่อ ขนาดขาดไปบักหลายเติบแหม ขนาดหนูนี่ อุ้ย ลงทุนไปหลายคักแล้ว
นั่งเลยครับ
โอ้ บ่ยากดอกค่ะ บ่ยากดอก หนูได้เป็นแล้วหนูก็ดีใจ หนูก็เลยมาบอกอีพ่อไปกินโต๊ะจีนโอ้ย
โอ้
คันบ่มีอีพ่อหนูก็บ่ได้เด้นี่หนูว่า
ครับ ดีใจนำครับ ดีใจนำ
โอ้ย หนูดีใจ
เป็นเกียรติอย่างมากที่มาเชิญ
แล้วบัดนี้อัน หนูกะไว้หนูสิได้ถล่มทลายเด้ หายไปเคิ่งหนึ่งอีพ่อเอ้ย
เอ้า ก็คือสิหาย
เขาบ่เรียกหนูน่ะ เกือบแม่นหนูบ่ได้โอ้ย
โอ้
หนูมันซังหลายเด้ หนูก็เอาแต่คนเฮารู้จักนี่ล่ะอีพ่อ
ครับ
เกือบหนูบ่ได้ เกือบมันแพ้เขาอีพ่อเอ้ย โอ้ย
แสดงว่าเจ้าดวงดีเนาะ
ดวงดีเกือบหวุดหวิดไปอีพ่อเอ้ย เกือบ โอ้ย คิดว่าสิได้ถล่มทลายเบิด
เอาให้มันขาดลอยไปเด้อครับ
ขาด โอ้ ว่าสิขาดแต่เที่ยวนี้แล้ว
เสียงเจ้ามาดีอยู่ ผมว่า
โอ้ย เสียงหนูมาดีแล้ว
แม่น
อันอีพ่อเอ้ย บัดนี้นะ หนูก็ว่าอยู่ หนูว่าหนูสิได้ หนูก็บ่ลงทุนหยัง หนูก็บ่ได้ไปทางใดมาทางใดปานใดเด้ แต่พี่น้องหนูหลาย แต่ปานนั้นก็เกือบบ่ได้อะอีพ่อ พี่น้องหนูหลายอีหลี
แสดงว่าพ่อ พี่น้องเจ้าก็สิบ่เต็มที่กับเจ้าปานใดเนาะ
โอ้ย ใจรู้นะว่าผู้ใดบ่เอานี่ ใจรู้นะ สิจัดการมันได้ว่า อีพ่อไปเด้อมื้อแลงเด้อ
ครับ
หนู อีพ่อเรียกหนูเบอร์ 1 ล่ะ หนูก็ได้เป็น โอ้ย หนูขอบคุณอีพ่อหลายๆ เด้อ อันอีพ่อไปเด้อมื้อแลงอะ
ไปอยู่ อีพ่อจะไปอยู่
โอ้ย ไปให้ได้เลย <laughs> บ่ว่างหรือจังใดเดี๋ยวนี้ คืออึมๆ อ่ำๆ
โอ้ย อีพ่อมันคืออยากอายแท้เนาะ
อยากอายหยัง บ่ต้องอาย อีพ่อบ่ต้องอาย หนูบ่ให้อายเลย
อีพ่อก็อยากอายแน่
เอา บ่อาย อีพ่อบ่อาย จะอาย จะอาย จะอาย
เจ้าอยู่เบอร์ 1 ตัวเนาะ
แม่น หนูนี่ละเบอร์ 1
แต่ว่า โอ้ย สิว่าจังไดเนาะ อีพ่อ
เอา เจ้าเว้าไปโลดเถาะ
อีพ่ออยากอายเว้าแหม
เว้ามา อีพ่อเว้ามา
เพราะว่าอีพ่อเรียกเบอร์ 2 แหม อีพ่ออยากอายไปนะ อีพ่อเรียกเบอร์ 2
ก็คันนั้นก็อย่าไปซั่น ว้า บัดไอ้เทมันบ่เรียกกูตัน มันบ่กล้าไป เออ บ่ต้องไปดอก อยู่นี่ล่ะ
อีพ่อเรียกเบอร์ 2 บ่กล้าไปดอก
โอ้ย มาคันเขียวสิ มึงขอหยัง งบหยังกูก็บ่ให้หัวมึงเด้อบัดนี้ หนีดอกกู